7 เรื่องจริงเบส คำสิงห์หรือเบส รักวนี สวยเก่งครบเครื่องไม่ได้โม้ เบส คำสิงห์หรือเบส รักวนี ล่าสุดกำลังถูกจับตามองถึงประเด็นเลิกรา กับพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกร ทำให้สังคมให้ความสนใจเธอมากขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้น เรื่องที่ 1 เบส รักวนี มีชื่อจริงว่ารักวนี คำสิงห์ เกิดวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ลูกสาวคุณพ่อนักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทย สมรักคำสิงห์ โดยครอบครัวมีพี่น้อง2คน โดยเธอเป็นพี่สาวคนโต มีน้องชาย1คนชื่อโบ๊ท เรื่องที่ 2 เบส คำสิงห์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 เคยศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ก่อนจะย้ายไปเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุและโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ภายในเวลาเพียง 3 ปีครึ่ง เรื่องที่ 3 เกิดมาจากครอบครัวนักกีฬา เบสและโบ๊ทเติบโตมาในครอบครัวที่เรียกได้ว่าสายกีฬาอย่างแท้จริง คุณพ่อเป็นนักมวย คุณแม่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอล ทำให้สองพี่น้องรักและชื่นชอบการเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็ก โดยโบ๊ทเป็นคนชื่นชอบฟุตบอล และมีโอกาสเข้ามาเป็นสมาชิกของอะคาเดมี่ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ด เรื่องที่ 4 เบสแจ้งเกิดกับการเป็นยูทูบเบอร์สาวสวยเจ้าของช่องคำสิงแฟมิลี่ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 5 ล้านคนเลยทีเดียว โดยเบสได้ทำช่อง YouTube ตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้ว เริ่มจากในช่วงตอนปิดเทอม เพราะต้องการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยเบสจะเป็นคนคิดและลงมือทำเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการคิดเนื้อหา ไปจนถึงการตัดต่อ เรื่องที่ 5 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยความที่เธอเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่เด็ก เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่กิจกรรมตัวยงเลยทีเดียว ชอบและรักในการแสดงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรำไทย เต้น หรือร้อง ทำให้ความฝันในวัยเด็กของเธออยากเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง โดยเธอเริ่มจากถ่ายมิวสิกวิดีโอ และเคยเข้าประกวดในเวทีมิสทีนไทยแลนด์ปี 2016 โดยได้เข้ารอบ 50 คนสุดท้าย เรื่องที่ 6 ขึ้นแท่นนางเอกเนื้อหอม มีทั้งผลงานภาพยนตร์อย่างเรื่องคุณชายใหญ่ ประกบคู่กับนักแสดงตลกมากความสามารถอย่างหม่ำจกมก และผลงานละคร กู้ภัยหัวใจสู้ ประกบคู่กับพระเอกหนุ่ม ตงตงกฤษกร อดีตหวานใจคนล่าสุด เรียกได้ว่าคิวฮอตไม่เบาเลยทีเดียว ล่าสุดเบสก็ยังมีผลงานละครเรื่องใหม่ อย่างเรื่องตำย่าบอบทางช่องวันอีกด้วย เรื่องที่ 7 ด้านความรักเบสตงตง ตลอดระยะเวลา 2 ปี หลังจากเปิดตัวว่าคบหาดูใจกัน เบสและตงตงก็สวีทหวานกันสุดๆ จนหลายคนอิจฉา แต่พักหลังก็เริ่มมีคนจับสังเกตว่าเบสไม่ค่อยลงรูปคู่เหมือนเคย ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้ออกมาบอกว่าเพื่อป้องกันการเกิดดราม่า ทว่าล่าสุดชาวเน็ตตาดีก็เห็นว่าเธอได้เลิกติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มตงตงไปแล้ว แถมยังลบรูปคู่ออกจนหมดเกลี้ยง เกิดเป็นข่าวลือว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว กระทั่งช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เบสรักวนีก็ได้ลงรูปใน IG Story พร้อมแคปชั่นประกาศความโสด ทำให้ยืนยันเป็นที่แน่ชัดว่าทั้งคู่ได้จบความสัมพันธ์ลงแล้วจริงๆ อีกทั้งหลังจากนั้นคุณพ่อสมรักก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุแบบหมดเปลือก เรียกว่าปิดฉากความหวานกันแบบขมปี๋เลยทีเดียว